ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ เฮาสิไปยกหากุ้งครับ ไปยกยอครับ คือเก่าแล้วครับ มันฮ้อนนะครับ อยู่บ้านฮ้อน เฮาก็เลยพากันไปยกยอหากุ้งไปกินแลงนะครับ จักสิได้บ่ได้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันครับ ว่าอุปกรณ์ที่เฮาเตรียมมา คือเก่าครับ พ้อกันอยู่ห้วยหนองเลยครับ กลางฝนตกครับ กลางฝนตกแล้ว เฮาก็เลยสิไปเบิ่งว่าเผื่อมันได้ผลไหม เผื่อมันเข้าดีเนาะ ไปพ้ออยู่หนองครับ ไปครับ ไป ย่างไปหนองกันครับพี่น้องครับ โอ้ ใบกะเพรา กะเพราปลา กะเพราแดง ไปหาปลาก่อน ขากลับเฮาจั่งมาเก็บเอา นี่ครับ อู้น ไข่ต้ม ไปก่อนหมู่เหรอ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาก็แล้วครับ ยามว่างเนาะพี่น้อง อยู่บ้านฮ้อนครับ ไป หนองต้นไม้ตาย ยกยอกุ้ง อุปกรณ์ สัมภาระ หากินเข้าป่า ฮอดแล้วครับ ฮอดหนองเฮาแล้ว น้ำหลายบ่ ไป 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 โอ้ น้ำมันแห้งหลายครับ น้ำมันแห้งหลาย ปกติเฮามาน้ำพี้ ขึ้นเทิงพี้ครับ บ่ได้มาโดนแล้ว น้ำลงหลายแล้ว มันแห้ง นึกว่าฝนตก นึกว่าน้ำจะหลาย ลงไปแล้วครับหลังหนึ่ง เดี๋ยวไปอีกก่อน กางเรียบร้อย อึ๊บ อันนี้เป็น อันนี้ที่เฮาเด้อครับเด้อ เป็นไอ้ยอกุ้งเฮาครับ ตา 1.5 ตา 1.5 เดี๋ยวเฮาสิลงตรงนี้ก่อน บาดแรกนะครับ ได้ไหม
ได้นิดเดียวเอง
เออ ลงไปแล้วครับ ปลาขึ้นดี แต่น้ำมันลงหลาย น้ำแห้ง ปลาขึ้นดีอยู่ครับ แต่เฮาบัดเอาไอ้นี่มา ยอตาหน่อยมา ยกยอกุ้ง ปกติน้ำขึ้นมาฮอดพี้ครับ น้ำมันโลลงไปหลายพุ่น เป็นหินโผล่ อ่ะ บ่เป็นหยังครับ ถ้ามาเบิ่งกัน เฮาสิได้บ่ หมาน้อยก็ลงเล่นน้ำอีกแล้ว นี่เฮาเบิ่งบาดแรกเฮาครับ หมานบ่ น้ำมันลงหลาย มีปลาบ่ มีปลา มีกุ้งบ่ โอ้ เข้าอยู่ เข้าอยู่ครับ ตั้งแป๊บเดียวครับ ลองเบิ่ง ปลาเข้าบ่ น้ำลง เข้าอยู่เนาะ ใส่เหี่ยเด้อครับนี่ มีเหี่ยมันอยู่ ลองเบิ่งครับ ทิ้งไว้โดนๆ เฮาจั่งมายก บาดที่สองครับ อึ๊บ นี่บ่ เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ เข้าอยู่ ปลากระเดิดครับ ปลากระดี เอาเลย ตักเลย เก็บไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ บาดน้อยบาดหลาย หมาก็สำคัญ พ่อหมา คน ต่อไปครับ โอ้ เข้าบ่ เข้าอยู่ เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ เข้าอยู่ ปลาเนาะ กุ้ง กุ้งลอยเทิง กุ้งบ่ลง ไป ตรงนี้น้ำแห้งครับ ครับ ตรงที่เฮามายกยอหว่านแห ใส่กางใส่มอง แห้งเบิด แห้งครับ คนเพิ่นมาหากิน เพิ่นมาดังไฟเผาปลา ย่างปลา มันแห้ง ครับ ฝนตกคืนเดียวนะครับ หลังจากเฮาหยุดไปมื้อหนึ่งนะครับ หมู่บ้านก่อนเฮามา น้ำหม่องคลองนี่ครับ ที่ผมถ่ายน้ำยังแห้งอยู่นะครับ แล้วก็มามื้อนี้ครับ เว้นมื้อหนึ่งเฮาบ่ได้มา เบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ คืนเดียว น้ำบักหลายเลย ปกติมันลงไปพุ้นนะครับ หม่องนี้หิน หม่องนี้บ่มีน้ำเลย หม่องนี้แห้งไปพุ้นพุ้นครับ ในคลองนี่ก็แห้งครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ เฮาก็ว่าสิมาสอนกุ้งครับ บัดนี้เห็นน้ำมันไหลแล้วก็เลยสิมายกยอ นี่ครับ ยอที่เฮาเตรียมมานะครับ เอาอุปกรณ์ที่เฮาเตรียมมาครับ เพื่อทางน้ำไหลเฮามาดักนี่นะครับ ดักด้านหน้านี่ เพิ่นเอามองมาใส่ก่อนแล้ว แต่ก็บ่มีปัญหานะครับ ปลามันก็สิไหลผ่านไปหานี่ครับ ร่องนี่ ช่วงที่คนยังบ่มาเอาตะข่ายมาใส่นะครับ เฮาสิเลยลงเบิ่งนะครับ ว่าดักอยู่ปากท่อนี่ครับ บ่ต้องไปใส่เลย ปลานี่มันถืกน้ำใหม่นะครับ ปลาบ่อเก่าพุ้นมันก็สิอาจจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมานี่ เฮาก็สิดักอยู่นี่ ไปเบิ่งกันเลยครับ วันที่เฮาเอามากะ มื้อนี้จะเป็นอันนี้ 4 เส้นนะครับ 4 เส้น 5 เส้น แล้วก็กับยอกุ้งนะครับ ยอปลาซิวเฮา ไป เดี๋ยวขอตัวกางให้เข้ากันครับ ตอนนี้เฮากางเรียบร้อยแล้วครับ สิได้เฮาลงวันนี้แหละครับ ลงวันในร่องในคลองนี่แหละ เพื่อมีปลาหน่อยมันไหลเข้ามา นี่ครับ เบิ่งหม่องเฮายืน หม่องมันมีน้ำ มีน้ำครับ น้ำมันไหลพุ้น ข้ามไปฝั่งทางพุ้น หนองทางพุ้น เฮาสิดักอยู่นี่ ช่วงนี้เฮาก็สิไปดักอยู่พุ้นคือกันครับ วันนี้แล้วผมสิเอายอใหญ่ลงอยู่นี่ ปลามันขึ้นดีอยู่ครับ ได้น้ำใหม่ ยอใหญ่เฮาลงแล้วครับ บ่ใหญ่หรอกครับ มัน 4 เซนเนาะ ได้มาตัวหนึ่งครับ ปลานิล นี่ แต้มแรกแหกหมานของเฮาครับ ปลานิลครับ ได้มาแล้วแต้มหนึ่ง เพิ่งจะลงครับ ลงแล้วก็ยกลองเบิ่ง มันยกครับ เพราะว่าน้ำมันไหล วางอยู่ทางน้ำ ได้แน่บ่ได้แน่จั่งค่อยว่ากัน โอ้ ปลาน้อยไหมพี่น้องเอ้ย คันมาเฮ็ดปลาแดกครับ นี่ ถ้า 4 เซนมันสิได้ตัวส่ำนี้ครับ บ่เอาครับ มันตัวน้อย คร้านคั่วครับ 4 เซนได้ตัวน้อยครับ เฮาก็เอาแต่ตัวใหญ่ บ่มีคนมาครับมื้อนี้ เฮามาก่อนหมู่ครับ มาดักทางน้ำว่าแม่น แต่ว่าเฮาก็บ่ทันเพิ่นเอาตาข่ายมาดักอยู่แล้ว ก็บ่เป็นหยังครับ ยกยอเฮาก็ยกหน้าด่างเพิ่น บ่ว่ากันเนาะ ปลา ปลานิลน้อยครับ เบาเนาะ โอ้ย ตาน้อยครับ ตาน้อยมันก็ได้ตัวน้อยเนาะ เฮาบ่อยากได้ 4 เซนครับ เฮาสิเลือกเอาตัวใหญ่ครับ นี่ครับ น้ำห้วยไหล โอ้ย ไหลแฮงครับ ยกบ่ได้แล้วครับแบบนี้ น้ำมันแห้ง เฮาย้ายจากบ่อเฮามา เลาะมานำสายห้วย ว่าสิมายกยอ เบิ่งดูครับ โอ้ ลูกปลาค่อ ลูกปลา ลูกปลาค่อบ่ครับ แม่นบ่ พี่น้องว่าเห็นไหม ปลา เพียฟังครับ ว่าน้ำมันแห้ง โอ้ย น้ำ นะครับ ปลาน้อยมันเกาะฝั่งครับผม เพียฝั่ง ปลาบ่ได้เนาะ น้ำแห้ง น้ำห้วยมันแห้งครับ ปลาน้อยมันเลยมาเฟียข้างฝั่ง ปลามันเข้ามา นะ น้ำมันแห้งครับ ยกบ่ได้ แบบนี้ยกบ่ได้ครับ เพิ่นเลยจังซี่ สามารถจะห้ามก็ปล่อยครับ น้ำแห้งเนาะ โอ้ย คลองห้วย คลองห้วยน้ำแห้งครับ น้ำแห้งครับ น้ำแห้ง มาฮอดบ้านแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ปลาที่เฮาไปยกยอมาครับ นี่ครับ ต้มปลาใส่ไข่มดแดง นี่ครับ ใส่ไข่มดแดงครับ ส้มๆ แบบธรรมชาติ มาตักมากิน ปลานิลกับปลานิลทอดครับ เนาะ มีทั้งทอดนะครับ แล้วก็ต้มนะครับ ตำบักหุ่งกินกับบันหมี่ครับ นี่ เมนูกินง่ายๆ นะครับ หาอยู่หากิน หาได้มาก็มาต้ม ต้มแน่ทอดแน่ครับนี่ ทอดเลย แผ่แล้วก็ทอดเลยครับ มักต้มก็ต้ม ผู้ใดทอดก็ทอด อีสานบ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ หาอยู่หากินแบบง่ายๆ เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ